วัดถ้ำพระโพธิสัตว์ จุดพักเหนื่อยนะคะ เจอป้าย ก็จะมีระยะทางบอกไว้นะคะ จนถึงสูงที่สุดคือถ้ำลุมพินีสวนหิน สู้ๆค่ะ ตอนนี้ก็ยังไม่ชันนะ
ข้างบนมีเซเว่นไหมป๋า
ตอนนี้เริ่มชันนะ
มาตรงนี้นี่
ลงมาเจอเพื่อนแล้ว เพื่อนบอกว่าข้างล่างมีน้ำตก เพิ่งเห็นป้ายน้ำตกจปร
นี่ผมจะแนะนำครับ อันนี้ครับจะเป็นโบสถ์เขาครับ
อ่ะแนะนำ
เวลามีคนมาบวชเขาก็จะเดินอ้อมโบสถ์ครับ
น้องมัคคุเทศก์น้อยพาอีกกลุ่มไปแล้วค่ะ ไปขึ้นไปที่ถ้ำค่ะ เราขึ้นไปแล้วเราก็เลยไม่เดินตามไปนะ โบสถ์สีขาวนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้พาทุกคนมาที่วัดถ้ำพระโพธิสัตว์ที่ตำบลทับกวาง อำเภอแก่งคอย จังหวัดสระบุรีค่ะ นี่ตอนนี้มาถึงทางเข้านะคะ มาก็มาตามแมปเนาะ จับ Google Map มาค่ะ จอดรถแล้วก็เห็นบรรยากาศของความร่มรื่น แต่น่าจะต้องขับรถเข้าไปด้านในอีกค่ะ มีลิงด้วยนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวนะ ให้ดูต้นไม้ค่ะ ต้นไม้เยอะเลย อันนี้เพิ่งอยู่ปากทางเข้าเองนะคะ เดี๋ยวเราขับรถเข้าไปด้านในกัน ไม่กล้าเข้าไปใกล้น้องนะ ไม่รู้ว่าน้องเป็นมิตรมากน้อยแค่ไหน ตอนที่ขับรถมาเห็นต้นนี้ค่ะ ต้นมะเดื่อ มะเดื่อเต็มต้นเลย โห เยอะมาก ไม่รู้ว่าจะมาไหว้พระหรือชมธรรมชาตินะคะ ตอนนี้สะดุดกับทานน้ำตรงทางเนี่ยค่ะ ทางที่เราขับรถผ่านมาก็เลยแวะก่อนนะ เดี๋ยวซูมให้ดูต้นมะเดื่อต้นนี้ เต็มกิ่งเลยค่ะ นู่นนะคะ ก็เป็นลานจอดรถนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราขึ้นไปตรงนี้ก่อนเนาะ วัดถ้ำพระโพธิสัตว์ หมู่ที่สิบ ตำบลทับกวาง อำเภอแก่งคอย จังหวัดสระบุรีค่ะ ไปค่ะ เราจะบอกว่าตอนที่ขับรถเข้ามานะคะ สัญญาณอินเทอร์เน็ตไม่มีนะ ตอนนี้คือโทรศัพท์ไม่มีสัญญาณอินเทอร์เน็ตนะคะ ทุกคนเดี๋ยวดูก่อนนะ ทางขึ้นอยู่ทางไหน ขึ้นได้หรือเปล่า เสียงนะเสียงน้องลิงค่ะ น้องลิงเยอะอยู่นะคะ เต็มเลย เรากำลังสงสัยว่าตรงนี้ขึ้นได้ไหมคะ เป็นเหมือน ประตูปิดอยู่นะ ดูประตูก่อน ขึ้นไปได้ไหมเอ่ย เพื่อนนะ เพื่อนแซวบอกว่า หรือเราต้องออกไปหาอินเทอร์เน็ตก่อนนะคะ อินเทอร์เน็ตไม่มีนะ ตอนนี้เปิดประตูขึ้นมาตรงด้านบนแล้วนะ เดี๋ยวค่อยลงไปแล้วก็จะปิดเหมือนเดิมนะ แดดเริ่มมาแล้ว เราเป็นผู้ที่ถูกโฉลกกับการเดินขึ้นบันได ท้องฟ้าสวยนะคะวันนี้ ยิ่ง ภูเขาตัดกับเมฆ เห็นเมฆกำลังลอยเคลื่อนตัวอยู่ด้านบน สวยมากๆเลยค่ะ วันนี้เป็นวันที่ท้องฟ้าสดใสนะ หลังจากที่เมื่อวานฝนตก เมื่อวานก่อนเนี่ยฝนตกหนักตั้งแต่ช่วงบ่าย ท้องฟ้าที่ทับกวางสระบุรีค่ะ ใสมาก ประกาศท่านใดประสงค์จะเข้าชมถ้ำติดต่อพระเจ้าหน้าที่ พระโพธิสัตว์กวนอิม ปลาเต็มเลยไหม เราเดินขึ้นไปได้อยู่เนาะ พระโพธิสัตว์กวนอิมนะอยู่ตรงนู้น แต่ว่าตรงข้างหน้าของเราคือปลานะ ปลาเต็มเลยนะ ปลาทั้งนั้นเลยดำๆเนี่ย โอ้ตัวนี้ใหญ่มาก <laughs> จ๊ะเอ๋ จ๊ะเอ๋ ตอนนี้ซูม ซูมให้ทุกคนดูนะคะ ดูปลาด้วยนะ ปลาตัวใหญ่ น้องเมื่อกี้แหละ แล้วก็เต็มเลย ปลาเต็มไปหมดเลย ที่เห็นดำๆสนิทอยู่ในบ่อนี่คือปลาทั้งนั้นเลยนะคะ พระโพธิสัตว์กวนอิมสร้างถวาย เมื่อวันที่ เก้า เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ค่ะ นะคะ วัดถ้ำพระโพธิสัตว์ ถ้ำพระโพธิสัตว์และถ้ำธรรมทัศน์ เป็นถ้ำที่มีภาพจำหลักรูปพระโพธิสัตว์ศิลปะแบบสมัยทาราวดี มีหินงอกหินย้อยบริเวณโดยรอบเป็นแหล่งธรรมชาติและพันไม้ต่างๆ ไปค่ะ ไหนๆก็มาแล้วนะคะ เราก็ต้องไปสิ ต้นไม้รอบๆไม้ต้นนี้ใหญ่มาก ต้นยางนาไหมหรือไม่ใช่ แหล่งเรียนรู้ถ้ำธรณีวิทยาระบบถ้ำโพธิสัตว์ ระบบถ้ำพระโพธิสัตว์จังหวัดสระบุรี เวลาเข้าชมถ้ำเปิด แปดจุดสามศูนย์ น ปิด สิบหกจุดศูนย์ น แต่วันนี้เรามาแบบไม่พร้อม เดี๋ยวดูก่อนนะคะ โบราณสถานเป็นเกียรติของชาติ วันนี้อาจจะไม่ได้ขึ้นถ้ำนะคะ เราไม่ได้เตรียมพร้อมมานะ และอย่างค่ะคือฝนฟ้าค่ะ กลัวฝนจะตกด้วย อากาศ
ขึ้นไปอย่างเขา
อืม แต่ว่าอาจจะขึ้นไปนิดๆก่อนนะคะ เดี๋ยวถามคนที่ลงมาก่อนว่าไกลไหม <laughs> อาจจะเปลี่ยนใจทีหลังเนี่ยมีน้องลงมาแล้ว เดี๋ยวรอ เขาเรียกว่ารอดักนะคะ รอดักอยู่ตรงทางขึ้น จากการที่ได้ดักสอบถามผู้ที่ลงมานะ ก็ได้คำตอบเหมือนเดิมค่ะ เดินไปก็ไม่เหนื่อย พักไปด้วย ใช้เวลาขึ้น ถ้าแบบแข็งแรงก็ประมาณ ยี่สิบ นาที ไปกลับก็ สี่สิบ นาที แต่วันนี้เราไม่ได้ขึ้นนะ แต่พาขึ้นมาดูนิดนึง
มาแล้วก็ต้องดูให้หมด ไม่ได้มาทุกวัน
ใช้เวลาเท่าไหร่อะคะ
แป๊บเดียว
แป๊บเดียวครับ
จริงอะ
ใช่ครับใช่
น้องเมื่อกี้บอกว่า ยี่สิบ นาที
แต่เหนื่อยหน่อย
มันชันหน่อยขึ้นไปอีกครับ
เอาเหรอ
แต่ไม่ไกลไม่ไกล
<laughs> พอเจอคนที่สองมาบอกไม่ไกลแต่ว่าชันนิดนึง อ๋อไปตรงโน้น เจอต้นไม้ใหญ่นะ ทางขึ้นอยู่ทางนู้นนะ ขึ้นไปเมื่อกี้แล้วก็ลงมา ลงมาชวนเพื่อนไง ชวนเพื่อนขึ้นถ้ำ วันนี้เพื่อนบอกว่านอนน้อยนะคะ เพื่อนก็เลยไม่ไหวนะ ดูแผนผังก่อนนะ ไหนๆมาแล้วนะ ตอนแรกว่าจะไม่ไปนะคะ เปลี่ยนใจแล้วจ้า โลเลเนาะ <laughs> หลังจากที่ถามผู้รู้นะคะ สองครั้งนะ เมื่อกี้ขึ้นไปตรงต้นไม้ใหญ่แล้วก็ลงมา ลงมาชวนเพื่อนนะ เพื่อนไม่ได้ไปนะ เพื่อนนอนน้อยก็เลยเพลีย เราก็เลยไปคนเดียวจ้า จุดพักเหนื่อยนะคะ เจอป้าย แหล่งเรียนรู้น้ำตกจปร น้ำตกน่าจะตรงเมื่อกี้ หินย้อยย้อนแสงรูปงู ก็จะมีระยะทางบอกไว้นะคะ จนถึงสูงที่สุดคือถ้ำลุมพินีสวนหิน สู้ๆค่ะ ไปกันต่อจ้า
แล้วโบสถ์ที่นี่ว่า เป็นน้ำอ่ะ
ตอนนี้ก็ยังไม่ชันนะ เดินไปเป็นเพื่อนกันนะคะ ปล่อยเพื่อนไว้ข้างล่างแล้ว ตอนนี้เริ่มชันนะ
หอคอยค่ะ จุดชมวิวตรงนี้สวยมากๆเลยค่ะ วู้มีผีเสื้อด้วย
หอคอยคาร์ด
เห็นต้นไม้เขียวๆนะคะ ภาพบรรยากาศจริงสวยกว่าในวิดีโอมาก บรรยากาศดี มองลงไปเห็นดอกหางนกยูงสีส้มตัดกับต้นไม้สีเขียว ดูสิคะ ชุ่มฉ่ำมากเลยค่ะ สดชื่นมีแรงไปต่อ
สองร้อยขั้นแล้ว สองร้อยห้าสิบแล้ว อีกนิดเดียวใกล้ถึงแล้ว นิดเดียวไหนๆขึ้นมาแล้ว เหนื่อยก็พัก ตอนนี้ใจสั่นเต้นตึบตับตึบตับเลยนะ มาแบบรีบด้วย เพื่อนอยู่คนเดียวข้างล่างเนาะแต่ก็มีคนคอยแหละ แต่ก็กลัวฝนตก ก็เลยรีบขึ้นมาจะได้รีบลงกลับไป ไปตรงเสียงระฆังก่อน ใกล้ถึงแล้ว ในถ้ำเมื่อกี้เจอ พระเดินลงไปนะคะหลวงพี่บอกว่าไฟดับเขาต้องใช้มือถือส่องดู บอกว่าไฟดับก็เลยเปิดไฟฉาย ถ้ำพระโพธิสัตว์เป็นโบราณสถานภายใต้การควบคุมของกรมศิลปากร ค่อยเดิน ไฟดับ ไฟดับ ตอนนี้กำลังเดินลงแล้วนะคะ ขึ้นมาถึงตรงแค่ตรงถ้ำพระโพธิสัตว์ค่ะ ขึ้นมาถึงแค่ตรงถ้ำเราก็ไม่ได้ไปต่อนะ เราก็ไฟดับด้วย ผีเสื้อ เจอผีเสื้อ ผีเสื้อหนี ตามผีเสื้อไป ไม่ใช่ตามผีเสื้อไปแล้วเราก็ ตกบันไดปุ๊บ <laughs> อ้าว ไปไหน ไปด้วยกันสิ ไป นี้ป้ายถ้ำเลียงผา ถ้ำเลียงผานะคะ ก็มีคนเดินไปอยู่นะ แต่ว่าเราคงไม่ได้เดินเลี่ยงไปดูค่ะ เลี้ยวไปทางนี้ ทางนี้ก็จะเป็นถ้ำเลียงผา เราไม่ได้ไปนะ เราเดินลงข้างล่างก่อนเรากัน ช่วงนี้ก็จะเขียวเป็นพิเศษนะ เพราะว่าฝนตกค่ะ ดูดอกหางนกยูงก็ยังมีให้เราเห็นนะ สวยมากเลย ชอบ แอบชอบมุมนี้นะ หอย <laughs> พูดผิดเลยนะ หอคอยคาร์ด นี่ สวยนะ สวยมากเลยจ้า ชอบมาก ตอนนี้ลงมาข้างล่างแล้วนะคะ แบบหอบๆค่ะ ไปทางไหนต่อดี ลงไปหาเพื่อนก่อนนะ สรุปแล้วเราไปถึงแค่ถ้ำพระโพธิสัตว์ค่ะ ถึงแค่ตรงนี้นะคะ ถ้ำพระโพธิสัตว์ เราก็เดินลงมา แค่นี้ก็หอบแล้วค่ะ มาแบบไม่ได้เตรียมตัวนะ ลงมาเจอเพื่อนแล้ว เพื่อนบอกว่าข้างล่างมีน้ำตก แวะดูน้ำตกก่อนนะ เมื่อกี้จริงๆตรงข้างบนก็มีทางแยกค่ะ น่าจะเห็นน้ำตกเหมือนกัน แต่ว่าไม่ได้แยกลงไปเดินไปตรงโน้น มาดูข้างล่างก็ได้เนาะ ต้นไม้เต็มเลย ต้นไม้ใหญ่ทั้งนั้นเลย ต้นนี้ ต้นนี้แปลก
ไฟดับพี่เขาบอกไฟดับเลย
น้ำตกค่ะ ชุ่มฉ่ำสวยงาม อืม เพิ่งเห็นป้ายนะ น้ำตกจปรหรือ ทราเวอร์ทีน ดูก่อนนะคะ ทราเวอร์ทีน คือตะกอนคาร์บอเนตที่สะสมตัวและฉาบเคลือบเป็นชั้นๆบริเวณพื้นผิวหินปูนที่มีน้ำไหลผ่าน บริเวณระบบถ้ำพระโพธิสัตว์ ซึ่งน้ำตกจปรมีต้นน้ำมาจากตาน้ำประวัติศาสตร์ อืม นี่นะ เดี๋ยวซูมก่อนนะคะ ก็ยังไม่ไปจากน้ำตกนะคะ บรรยากาศดีค่ะ ชุ่มฉ่ำ ต้นไม้ก็เขียวสวย ต้นไม้ ลมพัดมายิ่งเย็น น้ำก็จะไหลลงไปข้างล่าง ด้านบนก็จะเห็นมีท่อประปานะคะ ที่สูบน้ำ น่าจะสูบน้ำไปใช้ค่ะ น้ำก็ไหลไปนู่นเลย เดินออกมาอยู่แล้วนะ เจอต้นไม้ ต้นอะไร ใครรู้บ้าง ห้อยลงมาเต็มเลย ระยงระยางเต็มต้นเลย ต้นอะไรเอ่ย เน็ตก็ไม่มีนะคะ เน็ตติดติดตับตับ หาไม่ได้นะ ว่าคือต้นอะไร
ไปดูชื่อตรงต้น
เอาเหรอ มีป้าย
Search ใน Google
<laughs> เพื่อนบอกว่ามีป้ายชื่อตรงต้นค่ะ มาดูก่อนนะ ไม่ใช่ <laughs> ป้ายลูกศร
ชื่อต้นไม้
<laughs> ไม่มีชื่อต้นไม้ เดี๋ยวเดินไปนะคะ เดินไปดูโบสถ์สีขาว เมื่อกี้มาทันกลุ่มหนึ่งนะ มีมัคคุเทศก์น้อยนำไปแล้ว เรา เราขึ้นไปข้างบน <laughs> เราหิวน้ำ เราก็เลยเดินกลับไปที่รถ ไปด้วยกันจ้ะ นี่เขาเดินไปทางนี้แหละ ใช่ไหมหมาย นี่ค่ะ มีสะพาน
บรรยากาศดีนะ
เดินไปด้วยกันเนาะ
ที่เราไม่กล้ามาไง
อืม ดีนะ เราหนทางอยู่ที่ปากค่ะ บางทีก็ทำงานเหนื่อยนะ เราบอกก่อนนะคะ ว่าช่องเราไม่ใช่ช่องสายวิชาการนะ
ขยะเนี่ยไม่ควรทิ้งนะดูดิ
ไปด้วยกันค่ะ เรียนรู้ไปด้วยกัน
ไม่ควรต้องทิ้งขยะด้วย
อืม เพื่อนกำลังมองไปข้างล่างแล้วเห็นขยะนะคะ กำลังบ่นว่าทำไมต้องทิ้งขยะลงไปด้วย กล่องนมเอ่ย ขวดน้ำอัดลมเอ่ย เรามาเราจะไม่ทิ้งนะคะ ถือกลับไปด้วยเนาะ มาด้วยกันเรียนรู้ไปด้วยกันค่ะ ใครมีคำแนะนำหรือว่ามีความรู้ก็มาคอมเมนต์บอกกันได้นะคะ บางทีก็เรียกถูกเรียกผิดเหมือนกับเวียนซ้ายเวียนขวาค่ะ จนได้ความรู้จากท่านผู้ชมที่ให้มา ว่าเราต้องใช้คำว่าอะไรนะคะ ถ่ายรูปไปละ <laughs> น่ารัก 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 โอ้ หมายเต็มเลย เห็นโบสถ์สีขาวแล้ว แล้วก็เห็นน้อง
มีเพื่อนไหม
ว่าไงคนสวย
ถ้ามันวิ่งมาผมก็แนะนำให้วิ่ง
หรอคะ โอ้
อันนี้ผมจะแนะนำครับ
อ่ะ
อันนี้ครับจะเป็นโบสถ์ขาวครับเวลามีคนมาบวชเขาก็จะเดินอ้อมโบสถ์ครับ
อ่ะแนะนำ
แต่ตอนนี้ไม่มีคนมาบวชครับเขาเลยยังไม่ได้เปิดประตูครับ
อืม
อันนี้โบสถ์นี้ชื่ออะไรคะ
ก็
ทราบเหมือนกัน
ไม่ทราบเหมือนกันครับแต่
อืม
ทางวัดผมเรียกเรียกเป็นชื่อแบบโบสถ์ขาวเนี่ยพี่
โบสถ์ขาว
อืมเรียกว่าโบสถ์ขาวใช่ไหม อันนี้ไฮไลท์ไหมที่เขาลงพวก TikTok ช่อง TikTok ใช่ตรงนี้ไหม
ใช่ครับตรงนี้แหละครับ
ทำไมเขาถ่ายลงสวยสวย
เขาบินโดรนครับ
อ๋อเขาบินโดรนใช่ไหม
ที่ผมว่ามันเริ่มไม่ใช่นะผมเริ่มขยับมาเรื่อยๆแล้วนะ
อันนี้มันดุไหมอ่ะ
ดูครับ
ดุครับ มันดุ
ผมโดนชนทุกวันนะเพราะไอ้ตัวนี้แหละ
อืม โอ้แปลว่าโดนชนทุกวันแล้วอยู่แบบนี้ได้ก็โอเค
ทั้งวัวทั้งควายครับอย่างนี้
ตัวเล็กน่ารักมาก
ยอม น่ารักอะ
เอาไม่รอถ่ายรูป
ไม่เขาเป็นจ่าฝูงไง
แล้วทำไมล่ะ น้องมัคคุเทศก์น้อยพาอีกกลุ่มไปแล้วค่ะไปขึ้นไปที่ถ้ำค่ะเราขึ้นไปแล้วเราก็เลยไม่เดินตามไปนะ นี่คือโบสถ์ที่เราเห็นในคลิปของหลายท่านนะคะไม่ว่าจะเป็นทางช่องทางของ YouTube TikTok หรือไม่ว่าจะเป็น เพจ ที่เขาถ่ายมุมสูงอะค่ะสวยมากๆเลยนะคะ วันนี้มีโอกาสมาแล้วแต่ว่าไม่ได้เปิดนะ ถามน้องว่าชื่ออะไรนะ น้องบอกว่าส่วนมากคนที่นี่อย่างน้องก็จะเรียกว่าโบสถ์ขาวนะคะ ไม่ได้พาวนดูนะ หรือจะวนดี ยังไงดีเอ่ยนี่กำลังอร่อยอร่อยนะคะ อร่อยมาก ขอวนดูนิดนึงแล้วกันนะ ไหนๆก็มาแล้วนะคะ <coughs> พาวนดูความสวยงามรอบ โบสถ์ขาว เรียกผิดเรียกถูกก็จะว่ากันนะคะเรียกตามน้องนะ ฮ่ายลมพัดเย็นสบายมากเลยค่ะ โดรนพาเราชมความสวยงามมุมสูงแล้ว เราก็ ชมความสวยงามโดยรอบ แล้วกันเนาะ สวยมากเลยค่ะ เป็นสีขาวนะคะตรงหน้าต่างเป็นไม้แกะสลักเป็นรูปช้าง อู้ มุมนี้ยิ่งสวยค่ะ สวยมากเลย นี่นะคะถ้ามองในมุมของเลนส์วายค่ะมุมไกล โบสถ์สีขาวนะคะ ตั้งตระหง่านแล้วก็ มีภูเขาอยู่ด้านหลัง ในภาพอาจจะมืดนิดนึงนะคะเมฆ ที่บนท้องฟ้า เมฆไม่ได้อยู่กับที่นะลอยพัดผ่าน บางจังหวะก็เหมือนว่าฝนจะตกค่ะแต่ก็ยังไม่ตกนะ พาเดินรอบ พาเดินรอบโบสถ์นะคะ แต่ว่าเราจะไม่เดินวนไปทางโน้นนะคะ เราจะวนดูแค่ตรงนี้นะ เพราะว่า ตรงนั้นน้องเขากินหญ้าอยู่นะคะ เดี๋ยวน้องจะตกใจนะ ดูแค่ตรงนี้พอนะคะ ความสงสัยว่าเขาถ่ายรูปมุมสูงนอกจากโดรนเราได้ตรงไหนนะคะ ก็จะเห็นเป็นเหมือน บันไดอะขึ้นไปด้านบนนะ แต่ว่าเราไม่ได้ขึ้นไปนะคะ เนี่ยค่ะ ตรงโบสถ์สีขาวที่เราเห็นอยู่ตรงนั้นนะคะ แล้วก็มีบันไดขึ้นไปเหมือนเป็นหอคอยค่ะ ตรงนี้ก็น่าจะทำให้เห็นภาพมุมสูงได้เหมือนกัน แต่เราไม่ได้ขึ้นไปนะ ไม่มีคนเลย ไม่แน่ใจว่าขึ้นไปได้หรือเปล่า ชำรุดหรือยังนะคะ แล้วก็ตรงนี้ก็มี พระพุทธ เดี๋ยวนะ <laughs> ตาย พระพุทธเมตตาธรรมค่ะ ให้เราได้ขอพรนะคะ ด้านหลังก็เป็นภูเขาสูงเป็นหน้าผา อยู่ด้านหลังของพระพุทธเมตตาธรรม